สวัสดีครับ พบกับช่องรัชนีมาแชร์นะครับเอ๊ะคุณตาคุณลุงมาทำอะไรเนาะหอบเสื่อหอบหมอนมาให้ตาเซหรือเปล่า เอ้ามีอะไรเกิดขึ้นที่หน้าศาลตาเซอีกแล้วนะครับ
วันนี้เราจะขอตัวขอขอบนรางวัลที่หนึ่งเลยตัวตัวรางวัลที่หนึ่งอีกเด้อการขอวันที่หนึ่งเลยนี่ขอรางวัลใหญ่เด้มื้อนี้ขอรางวัลใหญ่เด้อขอโชคขอลาภผู้มากินน้ำหวานการขอรางมาขอรางวัลที่หนึ่งเลยนี่งวดนี้อยากให้ได้ทุกตัวทุกใบเด้อลูกหลานรวยนำเขานี่ ขอรางวัล
ขอรางวัลที่หนึ่งเลยบ่
ขอรางวัลที่หนึ่งเลย
เอา
ขอรางวัลบอกว่ารางวัลที่หนึ่งเลยนี่
อืม
อ่าซาดหมอน
เอา
เสื้อผ้ามาให้เหรอ
เอาสาดเอาหมอน
เออ
เอาผ้า
การหลวงพ่อบารมี
อืม
บางสกุลทอดบางสกุลก็ได้
ครับ ขอโชคขอลาภอย่าลำบากหลาย
เอา อืม
ให้รวยนำเขานี่
ตาทอดบางสกุลได้บ่เนี่ย
ผมมามา
อะอะไรนะ
ทอดบางสกุล
ครับ
บางสกุลเป็น
ลงสกุลให้เพิ่นเราซื้อมาให้
อุ้ย
อยากรวยแล้วมาเกียร์เพิ่น
ทำแบบไหนเนาะครับนี่ททอดบางสกุลบ่
เอามาซื้อของมาให้เพิ่น
อืม
บางสกุล
บางสกุล
ครับ
บางสกุลให้ตาซีตามี
อยากรวย อยากรวย มาบนมาบนตาสีตามีแต่ถึกรางวัลใหญ่แล้วมาให้อีก
อืม
ขอรางวัลใหญ่อีกมาขอรางวัลในได้ทุกตัวทุกใบเด้อมาขอโชคขอลาภให้ร่ำรวยเงินทองหนึ่งร้อย
เอาเสื่อเอาหมอนมาให้
อืม ครับให้ตายาย อยากรวย
เป็นการแบบ
นะ
คุณ คุณลุงบอกเป็นการบังสกุลบอก
ครับมาให้บางสกุลนำซื้อชาซื้อหมอนให้
ไม่เข้าใจคือกันเด้บางสกุลคืออะไรเดี๋ยวค่อยถามคุณตาอีกทีเนาะ
อยากรวยอยากรวยมาขอตามใจ เมื่อไรกับเขาฟันเด้อรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ ให้ไปเข้าฝัน
บนครับ
เข้าพรรษาแล้วก็ทอดบางสกุล
ครับ
หืมอะไรนะพี่
เข้าพรรษาแล้วก็ทอดบางสกุล
เข้าพรรษาแล้วก็ทอดบางสกุล
มาเข้าพรรษา อยากรวย เออ อยากรวย มาขอรางวัลในนี่สวยมาเห็นรู้พูดเป็นไหมเอ๊ะพูดเป็นไหมติดไหมนี่โอ้มื้อนี้ไม่มีคนบอกฮะคนนี้หมดบอก
จ้า
นะขอรางวัลเด้อ อยู่ใกล้เด้อยู่สีเกตได้ไหมฮะอยู่สีเกต
มาจาก
ที่รถยาวเลยที่รถยาวเลยเปียกฝนมัดหนึ่ง
อ๋อลุงมา
ขี่มอเตอร์ไซค์มาบ่
สามสี่มอไซค์
โอ้
อยู่สีเกตครับ เราฝันเห็นเมื่อคืนเห็นก็เห็นตายายเลยมานี่นะสายกงเลย
ฝันเห็นตายายใส่ชุดอะไรครับ
ไม่รู้แชทชุดอะไรไม่รู้
อืม
ตายายมาขอศาสตร์ขอหมอนเราซื้อมาให้หนึ่ง
โอ้
สอง
ฝันว่า
สี่
คุณตาคุณยาย
เก้าดอกเนาะ
เก้าดอกจ้ะ
ไปขอหมอน
อ๋อฝันว่าคุณตาคุณยายขอ
ขอเสื่ออืม
ครับ เลยเลยว่าไม่มาได้อย่าเลี้ยงเอาควายให้หยังไงยายเกี่ยวยายงัวเลยไปนี่คิดทอดเลยมาสายตาคนเลย วิ่งสายด่วนเลย
อืม ตาก็ยายไปเข้าฝัน
ครับวันนั้นน่ะซื้อถือได้ได้ได้สี่ใบ
ว่าอยาก ถูกเรียกสี่ใบอีก มา
ถูกสี่ใบ
สี่ใบสามตัว
ถูกสี่ใบสามตัว
ตัวหน้าตัวหลัง
ตัวหน้า
ตัวหน้าตัวหน้า
สามตัวหน้าสี่ใบ
สี่ใบงวดได้เยอะรางวัลที่หนึ่งเหมือนว่าฟันเกี่ยว
โอ้โห
อ๋อ แล้ว
เอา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 ขอให้หมานขอให้หมาน
ตากับยาย ตากับยายก็เลยไปเข้าฝัน
ไปเข้าฝันเข้าฝัน
เข้าฝันว่าอยากได้เสื่อได้หมอน
อยากอยากได้ศาสตร์ได้หมอนบางสกุลให้เราซื้อมาให้
จ้ะ อ๋อทำเป็นบาง
อืม
ซื้ออุทุมพรมาซื้ออุทุมพร
สกุลให้
วิ่งสายยาวปลาคนเลยเปียก
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
อยากรวยมาหาคนนี้
งวดที่แล้วถูกตั้งสี่ใบ
งวดก่อนสองใบ
งวดก่อนสองเอ้า
โอ้งวดก่อนก่อนหน้านี้สองใบ
มีถูก
ได้สองงวดแล้วนี่งวดสาม
ได้สองงวดติด
อ๋อ ก่อนหน้านี้สองใบ
ได้จากศาลนี่บ่
ครับ
ได้จากศาลตะเซนี่นะ
จุดก่อนฮันนี่ก็ได้เหมือนกัน
ได้ ไปฮันนี่ก็ได้อ้าคนหมานี่เนาะครับเนาะ
ได้
เอางวดนี้จะได้อะไรรอรุ่นนะครับ
ขอโชคขอลาภเด้อนี่ให้ฝันขอฝัน
มาจากศรีสะเกษ
เรา
คุณลุง
บ่
ซื้อศาสตร์ซื้อบอลให้มาสีกีได้นี่
ดวงเฮงมาจากศรีสะเกษค่ะ
อืม
อยากรวยให้ให้ออกลูกตัวไหนบอกตัวนั้นเด้อตาสีตามีตาตาตาหยัง ตามีตาสีตาหยัง
ตาจัน
ตาจัน
ตาเซยายมี
อยากรวยอยากรวยเด้อดิมาที่เกียรติเนี่ยมาขอรางวัลให้
อืม
ให้ได้ทุกงวดทุกใบทุกรางวัลเลย
ได้ทุกงวดมาแล้วนะครับ ล่าสุดได้สี่ใบ
น้ำแดงก็มาให้ละ
เลขหน้าเลยครับเด้อ ก็เลย
เออนี่นะ
คุณตาไปเข้าฝัน คุณตาไปหาในฝันบ่
ครับมาให้ฝัน
ตากับยายไปหาในฝัน
มาเลยซื้อสาซื้อหมอนให้
ซื้อศาสตร์ซื้อหมอนมาให้
เลยมาตาฝน
อ
ตาก
วิ่งวิ่งชั่วโมงเดียวตาฝนเข้า
ืม
ตากฝนมาฮะ
ที่คอมาจากชุมพร ครับวิ่งสายด่วนเลย ฝนตลอด ตลอดเลย
เอานะครับโอ้ว่าไปขอศาสตร์ขอเสื่อมานอน
เดี๋ยวเอาตรงนี้กัน
อันนี้นะบ่
นี่แหละ
อืม นี่เนาะ
นี่คือศาสตร์หมอนผ้าจีวรบ่บางสกุลน่ะหาสัมภาษณ์เนี่ย
เอามามา
ได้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 
สัมภาษณ์
เอามาเล่าให้ฟังหน่อย
เร็วๆ
เป็นยังไงมายังไง
มา เร็วคนดวงเฮง
ฮะ
ตา
อยากด้วยแล้วมา
อยากรวย ไหนว่าถูกรางวัลมาแล้ว
ส่งมาแล้วในงวดสอง
นี่งวดสองงวดที่แล้วถูกสี่ใบบ่
สี่ หนาวหนาว
โอ้ คนดงเฮงคือมาเฮงตลอดใช่เนาะ เอ้าแกหนาวด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามารุ่นเลขกับ
คนเด็กสุด
ทูบแกเลยดีกว่าเนาะ
เก้าสองเราเขียนไว้เก้าสองเก้าสาม
ว่างไหนก็ตา
ฮะ
ตา ถ้ามาเจ็ดเก้าสองนี่ตามความฝันตาเลยแม่นบอก
อืมวันเลย
อืมฝันได้เจ็ด
อ๋อ
เราไปฮันนี่ได้เก้าสองเก้าสามถ้าเบิ่งเขากันไหม
เก้าสอง บอกความฝันให้ฟังหน่อย
ได้เลยตอนนี้มีเลขอะไรบ้าง
ฝันว่า
นะ
อ่ะมาดูมาดูเลขอะไรขึ้นก็
เก้าสองตามความฝัน
เลขอะไรขึ้นมาแล้วนะครับ
ว่าให้
เป็นเลขเจ็ดบอก
ให้เจ็ดตัวเดียวบ่
เจ็ดตัวเดียว
เลขเจ็ดตัวเดียวอยู่เลย
อืม
เดี๋ยวจะเอาให้ความฝันต่อความฝันตา
นี่นี่งวด
ตาเล่าความฝัน
ผ่านสองสองงวด
อ๋อ
มาซื้อเทละอย่างแต่มึงรถยนต์อยู่พอดี
งวดที่แล้วได้ นาฬิกาบอกนาฬิกา
เออตา
งวดที่แล้วได้นาฬิกางวดที่
ความในท้อง
งวดที่ผ่านมาได้
โอ้ตอนได้ทองใช้
หืม
ทอง
เบิ่งทองในข้อในส่วนปัญญา
เออเบิ่งไปเลยก็เบิ่งยังไง
โอ้ นี่เด้นี่เด้เศรษฐีคนใหม่นี่เด้
โอ้
เนี่ย
เศรษฐีคนใหม่
เออ
เราสองครับผม
บอกความฝันให้ฟังในตาฝันว่า
มันตายายไปหา ความอยากรวยมันนะให้ให้คอยรวยมันนะมันแม่เนี่ยมันมองอ่ะแก่จนมันหน่อยให้ให้พอได้รวยเท่านึงมันหน่อยเลยมาตามฝัน
อืม อืมเลขในความฝันตัวใดค่ะบัดนี้
เก้าสองเก้าสาม
เก้าสองเก้าสาม
ครับตรงนี้เขาเข้าไหม
เอาเก้าสองเก้าสาม
มันมีหกเก้าสองเก้าสาม
อืมหกเก้าสอง
หวยเปียกเมดมาทางด่วน
เลขในใจคือเก้าสองเก้าสามมานี่
ครับในใจมามาเหมือนกันไหมมันจะเข้าเหมือนกันไหม
ตามมาจากไสค่ะ
คุณศรีเกต
โอ้สีสีเกตอำเภอ
คุณตุมพร
อำเภออุทุมพรเนาะค่ะ บ้านบ้าน
มันทุ่งสว่าง
บ้านทุ่งสว่าง
ครับลุงลุง
เป็นความฝันบอกว่า
แต่บันเกิดอยู่นี่สตุงคาด
ตายายไปเข้าฝันนะครับ อยากได้เสื่อกระหมอนเนาะ
ครับครับ
แล้วก็ได้โชคมาแล้วถึงสองงวดติดนะครับ
สองงวดติดทันนี่ในในงวดหนึ่ง
งวดล่าสุดนี่ก็คือสี่ใบเลขหน้าอ่าคือหมานแท้
เออมาเก่าอย่างมา
เออ
ฮะ
เมื่อในทองนะครับ ทองในคอนั้นได้จากหวยนะครับนั่น
หน่วย
อ่า
นะ
แหมความฝัน
อ่าในในคอนี่ได้จากอ่าสารตาซีนะครับนี่
หน่วย สามสองงวดสามงวดละ
นาฬิกาก็ได้จาก
สองงวดสามงวดเอ้า
เออสองงวด
โอ้
มา
งวด
นาฬิกาก็ได้
งวดนี้
นี้เอารถ
จากเลขค่ะ
จะเป็นงวด งวดนี้ต้องเป็นงวดที่สามนะตาเนาะ
งวดสาม
อ่า
ที่สาม
ได้เสียตัวอะไรครับเนาะเดี๋ยวให้คุณตาอ่าคุณลุงนะครับ คุณลุงดวงเฮงบอกมาครับ
เจ็ดเนาะค่ะเนาะตัวเลขเลขเจ็ด
เลขในใจแกมีมาอยู่แล้วเนาะเลขในใจแกมีมาแล้ว
อยากรวยอยากรวย
เก้าสองเก้าสามค่ะ
อ่ะนะครับอ่ะนะครับเอา
เลขใจเก้าสองเก้าสาม
จับลูกปิงปองเสี่ยงอีกครั้ง ถ้าเกิดจับได้เจ็ดเก้าแปดมาทำไงนี่ เอามาแล้ว เลขที่ได้คือ
สองเจ็ด
สองเจ็ดเอาเจ็ดสองนะครับสองเจ็ดเจ็ดสองด้วยครับเด้อ
สองเจ็ด เจ็ดสองค่ะ
อืมอาจจะเป็นล่าง
อืม
เจ็ดสองอาจจะ
อาจจะเป็นร่าง เอ้า
เจ็ดสอง
อ่ามีอาการ
ล่าง
มีเอ่อบอกด้วย น่าจะเป็นร่าง
พอพอก็ได้ก็เลย เนี่ย
ฮะให้น้องเขานั่งหน่อย
ว่าดับบ่รู้ดับบ่
บอบอเอารอลุ้นตัวสุดท้ายจะได้เลขอะไร
ยังก็
งวดนี้อยากได้รถกระบะเลยครับเด้องวดนี้
ว่าว่า
เป็นรถกระบะแน่แล้วมา
คุณลุงอยากได้รถกระบะเอาพอได้รถกระบะปุ๊บก็ต้องซื้อทะเบียนต่ออีกเอาพอออกทะเบียนปุ๊บอยากได้อะไรอีกเขานี่
รถไถ
มันต้องมีรถไถเอา
ไถใหญ่
นะครับ ก็ต้องตามขั้นตอนไปเรื่อยเนาะ
ตอนตอน
อ่ะรอรุ้นนะรอรุ้น
คือคนไหนแผง
จำบ่ได้แล้ว คนผู้หญิงขาย
ผู้หญิง
อืม ซื้อไปจากนี้
เด็ก เด็กขาย
สามตัวหน้าเนาะ
เด็กขาย
เด็กขายโอ้ย ลูกอียา
ไม่รู้
ลูกอียา
เด็ก
มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะขายลูกสาว
อืม
มันมีสองคนอยู่เนี่ยเด็กช่วยกันขาย
อียา ใช่ ลูกอียา
เราเราก็ซื้อลูกชิ้นให้ถุงหนึ่งเราวันนั้นแล้วกลับ
ตัวที่สองออกมาแล้วนั่นน่ะเป็นแปด
เลขอะไรตัวที่สองมารุ้นกัน
แปดแปด
มามามาเลขตัวที่สองมาแล้วเด้อครับเด้อ
เรามาจากก่อนเราตาคนเนี่ยเปียกทุกเทื่อเลยถูก
จ้ะ
ตัวอะไร
มาตาคนไปหานี่ตาคนเนี่ย
อืม
เปียก
เก้าศูนย์นี่
เก้าหนูไม่รู้เราว่า
เก้าไหม
เจ็ด
เก้าดี
โอ้จักตัวอะไรเนาะบัดนี้เนาะ
แต่ว่ามอง
ฮะมันเป็นศูนย์มันเป็นศูนย์
มองเป็นอะไรดีเหรอ
มองเป็นเก้านะ
มองเป็นเก้าบ่
เดี๋ยวยังไม่หมดยัง
เป็นเก้าเรามองเป็น
เอารอดูนะครับ
ไม่หมด
รอดูเด้อตามนี้นะครับ FC เด้อ
อ่ะเดี๋ยวรอรอเจ้าของทูบดีกว่า
หื
ไฟฟ้าเกษตรไปหน้าห้าหมื่น
ช่วงช่วงนั้น
ได้ไฟฟ้าไปเกษตร ได้ไฟเกษตร
ได้ห้าหมื่น
ปีปีกายปีปีกาย
ไปนาห้าหมื่น
ปีกายนี่
ปีกาย
เออ ในปีละอย่าง
ปีละอย่าง
โอ้
ถูกหวย
คือมาดวงเฮงคักแท้เนาะ
เทวดาซอย
เทวดาช่วย
อืม
ทีนี้โล
เมื่อสักครู่จับลูกปิงปอง
เออ
เป๊ะเลยบ่
ก็ได้เจ็ดสอง
ที่จับลูกปิงปองน่ะ
เจ็ดสองเออนี่
ตรงกับอ่าโอ้เนาะเออ
อ่าเป๊ะเลยนะ
เป๊ะเลยมอง
เป๊ะเลยใช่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 เมื่อสักครู่
เราควรสิเราไปเราไม่ได้มองนี่
เมื่อสักครู่คุณลุงจับได้เจ็ดสองสองเจ็ดเลยครับตรงเป๊ะเลย
เออเขาหลัง
เออ เอาอันนี้ก็
จับปิงปองดิ
มีแนวโน้มนะครับด้วยนี่
เจ็ดสอง
เออ
ใช่ใช่คุณลุงจับปิงปองมาได้เจ็ดสองสองเจ็ดตรงกับเลขหลักกิโลเลยจ้าเป๊ะเลย
ตัวนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะ มี สองนะครับ จะมีสองเหมือนกันนะครับ เนี่ย
เจ็ดสองไปเลย
เนี่ย
มันเข้าตัวนี้พอดี
เจ็ดเก้ามาแล้วเจ็ดเก้า
ใช่เข้าที่ที่พอดี เนี่ย ถ้าเกิดว่ามา
เรา
เอารออีกตัวหนึ่งเด้อ
เก้าเจ็ดสองเนี่ย
เรา
ถ้ามีถ้ามีสอง
ตรงกันกับลักกิโล
หรือศูนย์นะ
พี่เป็นยังไง
มีโอกาสนะเนี่ย
นะ
ตรงกับเลขดักกิโลนะครับศูนย์
เลขลักกิโล
ไหนล่ะ
สองศูนย์เจ็ดเก้านะ
ไหนล่ะ ในของเจ้าตัวไหน
เพราะ
ตรงกันกับลักกิโล
อ่า
หก
เลขทูบเราก็มานะครับ เลขทูบของคุณลุงก็มา
โอ้ อืมได้ได้เจ็ดสอง
เจ็ดเก้าน่ะ หัวมันใช่เลยนะครับเนี่ย
อ่ะ เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสอง
มึงเลขถูกเจ้า
อืม
เป๊ะเลยนะจะลงจากพรุ่งนี้เลยอยู่ไม่ได้แล้วก็อยากมา เอออยากรวย
ยากด้วย
อยากเห็นหน้านี่นะว่าอันนี้
ใส่ คุณตาใส่กางเกงขาสั้นไปหาเลยบอก
ครับผู้หญิงอ่ะกับโปรงอย่าง
ใส่กระโปรง
กระโปรงสมัยโบราณ
ผ้าถุงผ้าถุงสมัยโบราณเนาะตาเนาะ
ครับอืม
มัดอืมมัดดาบ
อ๋อ
อืมมัดกระโจมหน่อยเลย
จงกระเบนจงกระเบน
เออนั่นหมุนอ่ะแสบเอวนะ
จงกระเบนเออ
โอ้ยสองอีหลีเลยเฮ้ยมาแล้วสามกับสามเว้ย
คิดว่าเป็นคุณ คิดว่าเป็นคุณเป็นยายมีแน่นอนเนาะ
โอ้ยมาอีหลีสองกันนี่นี่เนี่ย
เอ้าสองอีหลีป่ะ
สองอีหลีนี่นี่หัวมาแล้วเออได้สนโอ้ยหลีก
เอามาลุ้นกัน
เอาก็จะว่ามา
มา
อู้ไม่แรงจริงๆไม่แรงจริงตัวนี้
เก้าหลักสองตัวนี้
เจ็ดสองหรือเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า
เอา
เจ็ดเก้าศูนย์อุ้ย
ศูนย์
อุ้ยถ้าศูนย์เนี่ย
ศูนย์จริงศูนย์จริง
เป๊ะเลย เอาถ้าศูนย์นี่เป๊ะเลย
ตรงเป๊ะ
ศูนย์ศูนย์จริงครับ
นี่รีบอก
เจ็ดเก้า
เป๊ะ
เจ็ดเก้าศูนย์
เข้าตัว
เนี่ย
โอ้โห
เป๊ะ
โอ้ให้ตัวนี้ให้
ขนลุกเลย
เป๊ะทั้งบนทั้งล่าง
เออให้ตัวเก้าศูนย์ได้สอง
มาจริงครับเจ็ดเก้าศูนย์ แล้วมันไป
อือหือ
จับ
ตรงกับหลัก
ขนลุกสู้
ตะกี้สองเจ็ดใช่ไหมเจ็ด
กิโลเลยนะครับใช่
ใช่ใช่
สองอันนี้
ศูนย์เจ็ดเก้า
อันนี้ข้างบนมีเจ็ดสอง
อ่าน่าขนลุกสู้เลย
แล้วก็จับแล้วก็จับลูกปิง้ปองได้
โอ แล้วนี่สามตัวอีกเข้าอีก
เจ็ดสองสองเจ็ดด้วย
จ้ะ
เราจุดธูป
เข้าหมดทุกตัวเลย
เข้าหมด เข้าหมดเลย
จุดธูปก็ได้เจ็ดเก้าศูนย์
อืม
เจ็ด
ศูนย์เจ็ดเก้า
เอาเลยครับเด้องวดนี้คุณรุง
อ่าคุณลุงจุดธูปได้เจ็ด
หลังจากที่ฝันเสร็จก็มาได้เลข
เจ็ดเก้าศูนย์แล้วก็จับปิงปองได้สองเจ็ด
ตรงหลักกิโลเป๊ะเลยครับ
อ่าตรงหลักกิโลเป๊ะอ่า
อ่ะขอบคุณครับเนาะสำหรับคลิปนี้
เออ
ขอให้รวย ขอให้รวย
จ้
ไปรวยรวย
เป็นแนวทางนะครับเด้อเป็นแนวทางเป็นแนวทางนะครับเป็น
า
รวยรวย
แนวทางอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
ครับ
สวัสดีครับ
จัน